ลองนึกภาพตาม เสียงค้อนกระทบเบาๆแต่เป็นจังหวะดังมาจากตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ไม่ใช่เสียงการก่อสร้างตึกรามบ้านช่อง แต่เป็นเสียงแห่งการสร้างสรรค์งานศิลปะบนพื้นผ้าที่แสนจะน่าทึ่ง ที่นั่น กลุ่มแม่บ้านอีโคปริ้นปากแจ่มกำลังรวมพลังกันเนรมิตลวดลายบนผืนผ้าโดยวิธีที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญา นั่นคือการใช้ค้อนทุบ ใช่แล้วการทุบใบไม้ดอกไม้ลงบนผืนผ้าโดยตรงทำให้ผ้าแต่ละผืนมีชีวิตชีวาด้วยลวดลายจากธรรมชาติแท้ๆ และที่สำคัญคือ มีเพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น จุดเริ่มต้นของความงดงามนี้มาจากการย้อมสีผ้าด้วยวัสดุธรรมชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสดชื่นจากใบมังคุด สีส้มแดงอบอุ่นจากแก่นฝาง หรือสีเหลืองสว่างไสวจากกลีบดอกดาวเรืองและขมิ้น แม้แต่สีเขียวเหลือบเหลืองอ่อนๆ ก็ได้จากเปลือกกระโดนผสมกับใบมังคุด ซึ่งแต่ละสีต้องใช้ทั้งเวลาและความตั้งใจในการสกัดและย้อมผ้านานหลายวัน เมื่อได้ผ้าสีสวยตามต้องการแล้ว ก็ถึงเวลาของการเลือกเฟ้นใบไม้ ใบหญ้า หรือดอกไม้จากรอบๆบ้าน หรือริมทางเดินในท้องถิ่น อย่างใบสักทอง ใบมังคุด ดอกดาวกระจาย หรือเพกา แต่ก็มีเคล็ดลับเล็กน้อย คือต้องเลี่ยงการเก็บวัตถุดิบในช่วงที่ฝนกำลังตก เพราะใบไม้จะอมน้ำ อาจทำให้ลวดลายที่ได้ดูเลอะเทอะไปบ้าง และก็ต้องเลี่ยงช่วงที่แดดจัดจ้ามากๆด้วยเพราะใบไม้จะคายน้ำทำให้สีสันที่ได้ไม่สดสวยเท่าที่ควร จากนั้นก็นำใบไม้ดอกไม้เหล่านี้มาจัดวางอย่างบรรจงลงบนผืนผ้า แล้วดึงผ้าอีกมุมหนึ่งมาปิดทับ ก่อนจะวางทาบด้วยถุงพลาสติกใส แล้วก็ถึงขั้นตอนที่เป็นหัวใจสำคัญ คือการใช้ค้อนค่อยๆทุบ หรือตอกซ้ำๆลงบนผืนผ้า ให้สีสันและโครงสร้างอันละเอียดอ่อนของใบไม้ดอกไม้เหล่านั้น ค่อยๆถ่ายทอดตัวเองลงไปประทับบนเนื้อผ้าทั้งสองด้าน เกิดเป็นลวดลายที่งดงามราวกับภาพวาดจากธรรมชาติ แต่ไม่ใช่แค่ทุบแล้วจะสิ้นสุดกระบวนการ หลังจากนั้นยังต้องนำผ้าไปผึ่งลมไว้ประมาณ 2 คืน ให้สีแห้งสนิท ก่อนจะนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าที่ผสมน้ำปูนใสและสารส้ม ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำซ้ำๆถึง 3-4 ครั้ง เพื่อให้ลวดลายเด่นชัดและสีสันติดทนนาน จากนั้นก็นำไปตากลมอีก 2 คืน แล้วจึงซักทำความสะอาดอีกครั้งด้วยผงซักฟอกอ่อนๆ หรือน้ำยาล้างจาน ก่อนจะผึ่งลมให้แห้งสนิทอีกครั้ง แล้วจึงนำไปรีดให้เรียบสวยงาม พร้อมที่จะเป็นผลงานชิ้นเอก ความมหัศจรรย์ของผ้าอีโคปรินท์ด้วยเทคนิคนี้ก็คือ ผ้าแต่ละผืนจะมีลวดลายและสีสันที่ไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้จะใช้ใบไม้ชนิดเดียวกัน แต่ถ้ามาจากคนละต้นหรือเก็บในคนละช่วงเวลา ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปอย่างน่าอัศจรรย์ เสมือนกับว่าธรรมชาติได้ร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะแต่ละชิ้น ให้ออกมามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นางนลินีหนูกูล ประธานกลุ่มผ้าอีโคปริ้นปากแจ่มเล่าให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่าก็ดีของการใช้วิธีทุบแบบนี้ คือสมาชิกในกลุ่มทำได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ต้องยุ่งยากกับการเตรียมอุปกรณ์มากนัก ไม่ต้องใช้แก๊ส ไม่ต้องต้มน้ำให้วุ่นวาย แม้จะทำคนเดียวก็ยังได้ แถมยังสร้างสรรค์ลวดลายได้ตามที่ลูกค้าต้องการ และรับรองได้เลยว่าสวยงามเป็นหนึ่งเดียว ไม่ซ้ำใครแน่นอน ไม่นานหลังจากที่กลุ่ม อีโค้ปริ้นปากแจ่ม ได้เริ่มสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้ ก็เริ่มมีผู้คนให้ความสนใจและติดต่อสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ก็มีให้เลือกเยอะแยะ ทั้งแบบที่ขายเป็นผืนผ้าสำหรับนำไปตัดเย็บเอง หรือจะให้ทางกลุ่มบริการตัดเย็บก็ได้เช่นกัน นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ จากพลังของกลุ่มสตรีในชุมชน ที่นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น มาผสานกับความคิดสร้างสรรค์ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสวยงาม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวอีกด้วย หากผู้ใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของผลงานศิลปะจากธรรมชาติชิ้นเดียวในโลกแบบนี้ หรืออยากจะสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านคนเก่งแห่งตำบลปากแจ่ม ก็ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้โดยตรง ที่เบอร์โทรศัพท์ 0824129915 มาร่วมชื่นชมและสนับสนุนงานฝีมืออันทรงคุณค่านี้ด้วยกัน